บันเทิงข่าวแรกวันนี้นะคะ พาไปพูดคุยกับหนึ่งในทีมพากย์ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนหนังชาวไทยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มสีสันเรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมด้วยมุกตลกนะคะ ถือว่ามอบความสุขผ่านเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาตลอด 20 ปีค่ะ นี่ก็เป็นจุดขายของทีมพากย์พันธมิตรนะคะ ซึ่งด้วยอายุที่มากขึ้นค่ะ ก็ทำให้หัวหน้าทีมอย่างคุณโต๊ะพันธมิตร มองว่านี่ก็อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของทีมพากย์ระดับตำนานก็เป็นได้ ติดตามเรื่องนี้ในหลังม่านกับคุณกันดาแย้มบุญเรืองค่ะ
ตีเหรินเจียยอดสืบเหนือคน ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ประโยคคุ้นหูแฟนภาพยนตร์จีนชาวไทยการันตีความฮาโดยพันธมิตรหนึ่งในทีมพากย์ที่ผู้ชมชื่นชอบมากที่สุดด้วยมุกตลกที่นำเหตุการณ์ปัจจุบันมาเติมแต่งบทพูดอย่างสนุกสนานผ่านเอกลักษณ์เสียงพากย์ที่สร้างเสน่ห์ให้กับตัวละครตั้งแต่พระเอกนักบู๊อย่างเฉินหลงโจชิงฉือหรือเจ็ตลีที่ได้หัวหน้าทีมโต๊ะพันธมิตรเป็นเงาเสียง
เฮ้ย ทำไมทางซีซัวลงนะเว้ย ถ้าวันเนี้ย ขอแค่ เทก็แค่ ได้ไหมไม่ยอมใช้สูตรท้าทายและทุ่มเท มัวแต่ทุ่มทุยแล้วจะถูกทอดทิ้งยังไงเล่า พวก CIA เขาชมแก ว่าทำงานเยี่ยม
ทุกคนต่างก็มีจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่เหมือนกัน
ขณะที่น้ำเสียงกวนยียวนพร้อมมุกเด็ดของเกรียงและติ่งพันธมิตรก็เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมได้เสมอ ผ่านมา 20 ปีแล้วแม้ยังมีหนังมาให้พากย์เสียงอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาด หากวัยที่มากขึ้นส่งผลต่อความสามารถในการคิดมุกตลกที่ไม่ลื่นไหลและสนุกเหมือนเก่า ปริพันธ์วัชรานนท์หรือโต๊ะพันธมิตรผู้ก่อตั้งและหัวหน้าทีมพากย์จึงเริ่มมองหาจุดพักให้กับพันธมิตรอย่างจริงจังหวังรักษาชื่อเสียงและคุณภาพของผลงานที่เคยฝากไว้
เมื่อ 20 ปีที่แล้วเรายังหนุ่มอย่างแน่นมันคิดง่ายคิดเร็วมาก แล้วพอผ่านไป 20 ปีเนี่ยเราก็แก่เพื่อนฝูงเราก็ไปกันทุกคนแล้วมันบางมุกบางอย่างคิดแล้วช้ามากอ่ะ คิดไม่ออกแล้วมันเหนื่อยแล้วแต่ถึงเหนื่อยก็ต้องคิดอ่ะเรายอมเหนื่อยวันนี้หนัง2 ชั่วโมงเรายอมคิดเรายอม take เอา take ให้มันสิ่งที่ดีที่สุดเหนื่อยเถอะยอมเหนื่อยสักวันนี้ 4-5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงแต่มันอยู่ในแผ่นอ่ะมันอยู่ใน DVD อ่ะ เอามาเปิดฉายวันหลังเราแก่ไปแล้ว20 ปีเราเลิกไปเอามาฉายใหม่มันก็ยังเหมือนเดิมแล้วเราจะหายเหนื่อย
เน้นความสนุกสนาน เฮฮา เอาเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาสอดแทรกไปในหนังเป็นการสอนให้คนดูภาษาสำคัญมากเรื่องภาษานี่เราจะระวังมากระวังมากรอเรือรอลิงตัวกล้ำจะต้องมีตลอดคือเราจะคอยจ้องดูเลยน้องๆบางทีเด็กๆรุ่นใหม่เขาจะไม่ค่อยมีตัวกล้ำเราต้องคอยระวังให้เขา
พี่โต๊ะคือหัวใจหลักของพันธมิตร พี่โต๊ะเป็นคนที่เป็นครูทุกลมหายใจเข้าออก แล้วก็เป็นคนทำงานที่ไม่มีอัตราทำงานเพื่องานจริง ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คืออย่างเราเนี่ย เหมือนว่าเขาบอกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เขาก็ไม่บอกเขาก็ไม่เบื่อที่จะบอก
ผันตัวมาลองทำอีกสิ่งที่ฝันหลังฝากผลงานเพียงเสียงไว้ในแผ่นฟิล์มมานานหลายสิบปี กับบทบาทผู้กำกับหนังในรักสุดทีน ภาพยนตร์เรื่องแรกของปริพันธ์วัชรานนท์เข้าโรงฉายเมื่อปีที่แล้ว และมีภาพยนตร์เรื่องใหม่เตรียมเปิดกล้องเร็วๆนี้ ขณะที่เพื่อนผู้ร่วมบุกเบิกสร้างทีมพากย์มาด้วยกันทั้งเกรียงและติ่ง ก็ผันตัวไปสู่เบื้องหน้าเป็นนักแสดงทั้งในจอแก้วและจอเงิน โอกาสในวงการบันเทิงในช่วงวัย 50 ปี เป็นอีกความสนุกและท้าทาย เวลาส่วนใหญ่จึงทุ่มเทให้กับงานใหม่ของแต่ละคน จนแทบไม่มีเวลาให้กับงานพากย์อย่างที่เคย
ความเป็นหนึ่งในยุทธภพ หลีขิมพวงและใส่มึงช่วยสอก
คือไปเล่นหนังเรื่องแรกคนยังโทรมาแม้กระทั่งในเน็ตใน Google ก็ยังถามกันเลยว่า นักแสดงคนนี้ทำไมต้องเอานักพากย์มาพากย์ด้วย คือเขาจำเสียงเราได้แต่เขาไม่เคยเห็นตัวเราไงเรามาอยู่เบื้องหลังตลอดใช่ไหม พอจนกระทั่งมีคนเขารู้หรือว่าพวกน้องๆเขารู้หรือผู้กำกับหรือนักแสดงด้วยกันเขารู้เขาก็จะตอบไปแทนเรา ว่านั่นแหละ ตัวจริงเขามาเล่นเองตัวจริงเสียงจริงนั่นนะฮะ
เฮ้ยถ้าเราแขวนไว้ล่ะ เราแขวนพันธมิตรเอาไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ก็ปล่อยไปแล้วต่อไปเรื่องคือ พากย์กันทุกคนมีงานพากย์กันปกติก็พากย์กันไปคุณสามารถไปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไปเล่นหนังไปเล่นละครก็ได้ผมก็ไปทำหนังของผมไปถึงเวลาก็มาพากย์กันไม่ต้องมาห่วงใยเรื่องคำว่าพันธมิตรอีกแล้วแล้วพอถึงวันนี้ปั๊บ วันนี้ทำไมก็เหนื่อยจังเลยอ่ะ จะมีแรงรังสรรค์งานดีๆหรือเปล่าไม่มีแรงแล้วเกิดทำไปแล้วอีก5 ปียังไม่ตาย10 ปีไม่ตายหันมามองโอ้โห ทำไมกูไม่ทำเหมือนเมื่อ20 ปีที่แล้วเลิกแม่งเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ควรจะเมื่อไม่มีแรงทำให้มันดีๆแล้ว ก็ควรจะใช่ไหมมันก็ถึงมันน่าจะถึงเวลาของมัน
แหวนนี้เข้ามาในเมืองอสูร
ทุกวันนี้ทีมพากย์พันธมิตรแทบไม่รับบรรยายภาษาไทยให้กับภาพยนตร์แนวตลก
ข้าเป็นผู้รับใช้เจ้ามา
comedy แล้ว แม้จะภูมิใจทุกครั้งที่ได้เห็นผู้ชมขำหัวเราะ
เดี๋ยวกลับออกมาก่อน
หากแต่ละมุกที่กว่าจะคิดได้ในวันนี้ต้องใช้เวลานานกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วหลายเท่าตัว เมื่อความสามารถและประสิทธิภาพเริ่มถดถอยไม่เหมือนเก่า การเก็บชื่อเสียงของทีมพากย์ที่ใช้เวลาพิสูจน์ฝีมือมาอย่างยาวนาน ให้แต่ละคนแยกย้ายเป็นนักพากย์อิสระ ไม่ต้องกดดันพากย์เสียงได้ง่ายขึ้น อาจเป็นหนทางที่ดีที่สุด
กาลกินีเอ้ย
แต่ต่อจากนี้สิ่งที่ปริพันธ์วัชรา
ลงกินี
เพราะเขาที่เห็นเนี่ย
นนท์ในฐานะหัวหน้าทีมต้องทำคือทำความเข้าใจกับนักพากย์ในทีมทุกคน
เขาเป็นคนที่ขี้อาย ข้างบ้านก็มีผู้หญิงใช่ไหมเล่า เห็นหน้ากันทุกวันต้องมีหลงรักกันบ้างละแต่เจ้าน่ะ
ก่อนตัดสินใจปิดฉากทีมพากย์พันธมิตรในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้
ไม่ยอมใช้สูตรท้าทายและทุ่มเทมัวแต่ทึ่มทุยและต้องถูกทอด
เพิ่มสีสันพันเส้นเสียงเพียรสร้างเสริม มุกพูนเพิ่มชนชื่นชมสมสมัย พันธมิตรนามลอยล่องก้องฟ้าไกล เอกลักษณ์ประจักษ์ใจไทยทั่วแดน นี่ก็เป็นบทกลอนนะคะที่เพื่อนในวงการแต่งค่ะให้กับทีมพากย์พันธมิตร ก็ยืนยันค่ะถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทีมพากย์พันธมิตรนะคะในเรื่องของความสนุกและก็มุกตลกที่สร้างสีสันให้กับหนังแต่ละเรื่องค่ะ และแม้ว่าในอนาคตนะคะเราอาจจะไม่ได้ยินคำที่พูดว่าให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาฝากไว้เสียงต่างๆ และมุกตลกต่างๆ ค่ะที่ฝากไว้ในผลงานหนังแต่ละเรื่องนั้นล้วนแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจำและสร้างความประทับใจให้กับแฟนหนังค่ะ กันดายมุนเรือง ไทย PBS รายงาน